ก็สวัสดีทุกคนและยินดีต้อนรับเข้าสู่การสอน สิ่งที่เรียกว่าแสง มันคืออะไร น่าค้นหาแค่ไหน ไปดูกันเลยครับ ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าแสงเนี่ยมีผลต่อสิ่งมีชีวิตเป็นอย่างมาก ถ้าไม่มีแสงเนี่ย ทุกคนคงรู้ดีนะครับว่าจะเป็นอย่างไร เรามาทดสอบกันเลยนะครับ พอไม่มีแสงเนี่ย เราก็จะไม่สามารถมองเห็นได้นะครับ การดำรงชีวิตของเราก็จะยากลำบาก แต่พอมีแสงเราก็จะสามารถมองเห็นได้ และดำเนินชีวิตอย่างมีความสุขนะครับ ถ้าถามว่าแสงคืออะไร แน่นอนครับ แสงเป็นพลังงานที่อยู่ในรูปของรังสีที่แผ่ออกมาจากแหล่งกำเนิดแสง ซึ่งแสงเป็นแม่เหล็กไฟฟ้าชนิดหนึ่ง ที่อยู่ในช่วงที่ตาสามารถมองเห็นได้ คือช่วง 380 ถึง 750 นาโนเมตร แสงที่ตามองเห็นจะมีลักษณะเป็นแสงสีขาว จะประกอบไปด้วยแสง 7 สี ได้แก่
สีม่วง สีน้ำเงิน สีเขียว สีเหลือง สีส้ม สีแดง และสีคราม
แสงมาจากไหน แสงมาจากแหล่งกำเนิดแสง จำแนกได้เป็น 2 ประเภท 1. คือแสงที่เกิดจากธรรมชาติ เช่น แสงดวงอาทิตย์ แสงดวงดาว ฟ้าแลบ ฟ้าผ่า หรือเกิดจากสัตว์บางชนิด เช่น หิ่งห้อย โดยส่วนมากแหล่งกำเนิดแสงจากธรรมชาติ จะเกิดจากวัตถุที่มีอุณหภูมิสูงมาก เช่น ดวงอาทิตย์ เช่นเดียวกัน แสงสว่างบนโลกของเรา ส่วนมากได้จากแสงดวงอาทิตย์ที่แผ่รังสีออกมาโดยรอบ 2 คือแสงที่เกิดจากมนุษย์ประดิษฐ์ขึ้น เช่น แสงจากไฟฉาย แสงจากหลอดไฟ แสงจากตะเกียง และแสงจากเทียนไข หรือแสงจากการเผาไหม้เชื้อเพลิงต่างๆ มนุษย์นั้นได้ประดิษฐ์สิ่งที่เรียกว่าแหล่งกำเนิดแสงเพื่อใช้ในตอนกลางคืน เช่น เทียนไข คบเพลิง แต่แสงเหล่านี้เกิดจากการเผาไหม้ทำให้เกิดมลพิษทางอากาศ คือ คุณสมบัติของแสงมี 4 ข้อ ข้อแรกคือ แสงจะเดินทางเป็นเส้นตรง นี่นะครับ ให้สิ่งนี้เป็นแหล่งกำเนิดแสง เมื่อแหล่งกำเนิดแสงปล่อยรังสี แสงจะเดินทางเป็นเส้นตรง ข้อ 2 แสงจะมีการหักเห การหักเหคืออะไร การหักเหคือการเดินทางของแสงผ่านตัวกลางหนึ่งไปหาอีกตัวกลางหนึ่ง จะทำให้เกิดการหักเห ตัวอย่างเช่น การเดินทางของแสงผ่านน้ำไปหาน้ำมัน ข้อ 3 คือ แสงจะมีการสะท้อน กำหนดให้สิ่งนี้เป็นแหล่งกำเนิดแสงนะครับ เมื่อแหล่งกำเนิดแสงปล่อยรังสี แสงจะเคลื่อนที่ ตกกระทบที่ผิวของวัตถุและสะท้อนกลับมา ซึ่งมุมตกกระทบจะเท่ากับมุมสะท้อนนะครับ ข้อ 4 คือ แสงจะมีการกระจาย การกระจายของแสงนั้นจะต้องผ่านวัตถุที่สามารถกระจายแสงได้ ยกตัวอย่างเช่น ปริซึม ซึ่งปริซึมเมื่อนำแสงขาวส่องเข้าไปจะทำให้เกิดการกระจายของแสงสีต่างๆ ที่มีทั้ง 7 สีนะครับ ประโยชน์ของแสงมีอะไรบ้าง เราได้ประโยชน์จากแสง 2 ส่วนคือ ความร้อนกับแสงสว่าง 1. ประโยชน์ทางตรง เช่น การทำนาเกลือ การทำอาหารตากแห้ง การตากผ้า การฆ่าเชื้อโรคในน้ำดื่ม ต้องอาศัยความร้อนจากแสงดวงอาทิตย์ การแสดงหนังตะลุงและการฉายภาพยนตร์ต้องใช้แสงเพื่อให้ภาพปรากฏบนจอ การมองเห็นก็ถือว่าเป็นการใช้ประโยชน์จากแสงทางตรงด้วยเช่นกัน 2. ประโยชน์ทางอ้อม เช่น การเกิดฝน เกิดจากวัฏจักรของน้ำ พืชและสัตว์ที่เราบริโภค ก็เกิดจากการถ่ายทอดพลังงานจากแสงดวงอาทิตย์ เป็นไงกันบ้างล่ะครับสำหรับความรู้ที่สอนไปสำหรับวันนี้ก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้ ขอขอบคุณครับ
ไม่ใช่เรื่องที่จะขอกันฉันเข้าใจ ไม่ใช่เรื่องที่จะขอแล้วให้กันได้ ฉันคงไม่อาจรั้งเธอ ถ้าสุดท้ายเธอต้องการจะไป